กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆพี่น้องเขยไปเอาปลามาแตะสายพี่น้องตัวใหญ่ใหญ่เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยตัวใหญ่อีหลี
ปลาเป็นปลาแม่น้ำมัน
ของไอ้
เอามันยังไง
แม่น้ำ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนสบายดีกันว่าจ้าพี่น้อง พาลูกชายออกมานั่งเล่นอยู่ระเบียงบ้านค่ะ ชมนกนกหลายหลายค่ะพี่น้องแถวนี่ อยู่บ้านป้าอยู่กับนกหลายกันนี่ค่ะพี่น้อง จักนกอีหยังแน่หลายพันนะจ้า ช่วงป้าอยู่มาอยู่นำลูกชายเนาะค่ะช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็สิพาเพิ่นออกมานั่งนี่ล่ะค่ะหน้าระเบียงเนาะจ้ะ ช่วงเช้าก็แต่เช้าๆช่วงเย็นก็ต้องพุ่นละ4 5 โมง6 โมงแลงบัดนี้ค่ะพี่น้องจั่งค่อยสินั่งได้หม้องนี้เนาะจ้ะเพราะว่าช่วงบ่ายนี่นั่งบ่ได้เลยจ้ะแดดแดดจ้ะพี่น้อง เบิ่งบักม่วงมื้อนั้นป้าอยู่มาแขวน <laughs> ห้อยอันไผบ่มาตะเด็ดไปกินแล้วค่ะพี่น้องบักม่วงเป็นผุ่มเป็นพวงมื้อนี้สงสัยสิแม่นลูกหลานนั่นแหละจ้ะเพิ่นมักกินมักส้มเนาะจ้ะ ค่ะ พาลูกชาย ออกมานั่งชมนกค่ะพี่น้องนกก็หลายหลายแถวนี่ ว่าน่ะนั่งชมนก ชมนกชมบรรยากาศ มื้อนี้ก็สีลมๆจักหน่อยอยู่ค่ะพี่น้อง สีลมๆจักหน่อยอยู่นะจ๊ะ ยามมื้อเช้าก็ลมเย็นเฉยๆหม้องนี้นะจ๊ะ เมื่อก่อนนี่มีต้นไม้อยู่จ้ะต้นไม้ปลูกอยู่มุมนี่เนาะจ้ะเพื่อให้บังแดดไหมคะพี่น้อง ต้นมะม่วงเนาะจ้ะที่นี่ต้นมะม่วงนั่นก็โค่นก็คือตายไปแล้วนะคะพี่น้อง ก็ ปลูกต้นไม้แทนอยู่อันนี้ต้นอีหยังเนาะต้นผักติ๋วคือต้นอีหยังเนาะนี่เนาะจ้ะ ต้นหมากละมุด อันนั้นต้นคูนเนาะจ้ะต้นดอกเหลืองๆไหมคะพี่น้อง ที่นี่เขาสูง ก็พอได้บังแดดอยู่แต่ว่าพุ่นน่ะสูงก็คือหันจะมีสายไฟเนาะจ้ะก็ต้องตัดลงสินะคะพี่น้อง นี่ หม่องนี้ก็เลยแดดเยอะไหมคะพี่น้องเพราะว่าต้นไม้เขาตายไปต้นหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ นี่ เพราะว่าเนี่ยแดดที่ส่องทางนี้เนาะจ้ะส่องไปจังซี่นะจ๊ะพี่น้องช่วงบ่ายๆนี่ก็เลยแดดเยอะ ปลูกต้นอันนี้เพื่อให้บังแดดก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยโตซ่า มี FC เพิ่นว่าอยู่เพิ่นก็เคยปลูกคือกันต้นอันนี้ <laughs> ค่ะ อันโตซ่าคือกันว่าซั่นว่าปลูกเพื่อให้บังแดดระเบียงนี่เด้จ้ะนี่มึงเนี่ย จักปีแล้วบุนี่มึงเนี่ยแต่ต้นซ้ำนี่แหละจ้ะ อยากหาต้นไม้มาปลูกข้างหน้าบ้านอยู่ค่ะพี่น้องให้บังแดดไหมจักสิหาต้นนี้หยังมาบังแดดน้องสาวเพิ่นก็มี ของเยอะเนาะจ้ะเนาะเพิ่นโอ้ยสมบัติเพิ่นค่ะพี่น้องปลูกบักนาวเนาะจ้ะ ตามนั่นก็บ่ปลูก ผักปลูกหยังเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นปลูกหลายเพิ่นมักปลูกเนาะจ้ะ คนมักปลูกไหมคะพี่น้องอ้อมเฮือนอ้อมซานเด้อ ก็มีแต่ของกินได้ทั้งนั้นล่ะวะจ้ะที่เพิ่นปลูกเนาะ ค่ะ นกหิวน้ำมันไหม <laughs> น้องเอ้ย ลูกชายขำนกยังบ่ทันได้เซาอยู่พู้นน่ะขำคักขำแน่ <laughs> แม่เว้าถูกใจขำคักขำแน่ขำให้นกพู้นน่ะ มื้อนี้หมู่มาเล่นนำค่ะพี่น้อง ก็เลยพากันกินเมี่ยงปลาเผาแล้วก็ส้มตำเนาะจ้า เว้ากันไปคุยกันไปเรื่องอดีตแหน่เรื่องปัจจุบันแหน่ค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นหมู่ที่เรียนหนังสือนำกันมาค่ะพี่น้อง จบป.6 แล้วก็ต่างคนต่างไปนะคะพี่น้อง กำลังคุยกันอยู่ดีๆน้องเขยปลาอยู่ได้ปลามาแต่ไสพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะปลาตัวใหญ่ใหญ่หิวตุกต้นตุกต้นมาพะนะเอาบ่พะนะ <laughs> ค่ะ
จักละ
เขาเจ้าออกมาขึ้นมาจากไส
นี่ครับหลังบ้านนี่ไหม
เขาเจ้าหา
มันลากมาได้สี่ตัวตัวนี้
เอาเขาเจ้าขายโลเด้
เดี๋ยวขึ้นตาสั่งบ่
เปิดไป ไปสั่งเบิ่งดู <laughs> สั่งเบิ่งดู
อุ้ยปลาปึ้งพี่ไอ้ ไอ้เรามา มาถึงแต่มาหอดมาถึงเนาะ
อ๋อมาจะโดนแล้วจ้ะ พอดีเพิ่นเอาปลา
ปลาปึ้ง3 โลพอดี
3 โล
ตัวเดียว
สี่โตครับ บอสสี่โต
ที่โตเลย
เป็นตาเอาอยู่ได้แถวแตวเพิ่นเอาขึ้นมาสี่ตัวมานะเขาได้กิน
ตัวใหญ่ไง
เออเอา
ใส่ละอาทิตย์เอามาโชว์ดู
ขายยังไงก่อน
คนละ20 บาทจ้าได้บักหลาย
ปาดไข่มดแดงพี่น้อง
ถึงมาเดินฮอดตอนนี้จ้ะ เมื่อไข่มดแดงปวดเปื่อยหมดปวดอ่ะ
เอาให้จัก200นะคะ
จ้ะ
ตอนนี้3 โล
ปาดเอามาเบิ่งดูพอค่ะ ปาดนี่ต้อง
เลี้ยงกี่ไร่
เลี้ยง
เปิดไปหยัง
ปลาบึกครับ
ปลาปาดพี่น้อง FC เอ้ยเขาเจ้าเอาปลาขึ้นมาจากสานี่จ้ะ
ไข่สด
โลละ100ปลาบึกว่าติ
ครับ
นี่ตัวนี้เอาอยู่นี่
ได้มาหมูได้100กิโล
โอ้ยก็เลี้ยงโดนมันนะ
พวกปลาบึกไอ้พวกแม่น้ำโขง
อืม
นี่100กิโล
เออมันปลาธรรมชาติเนาะ
โอ้ยเหรอ ไปถึงเส้น
ตัวสี่ตัวตัวนึงครับ
มุนมาลำไปไปสูง
ลามไป
ลามไว้ครับ
รุ่นเดียวกันแบบ
รุ่นเดียวกันเลย
โอ้หลายแบบ
เบ็ดซอยซอยแล้วลาบแบบต้มเนาะ
ตัวนั้นบ่แม่นตัวน้อยกว่าตัวนี้อยู่เดะตัวสองตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เดะสองตัวนี้สิเท่า
ง่ายกว่า
3 โล
กัน
ครอบครัวไงเอาตัวไง
เอาตัวนี้แหละตัวใหญ่นี่แหละ ปาด
แกงกะทิแล้วทำไมส้มแล้วแซ่บ
นำเอามาใกล้ๆกันก็ดูนำมาเออเอาเรียงกันดูเอาเรียงเรียงเออเรียงกันดู
มันดิ้นเนาะ
ปาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
ฉลามบก
เบิ่งปลาเขาเจ้าเอาขึ้นมาใหม่ๆสดๆนี่ครับพี่น้องเนี่ย
อ้าปากภาวะภาวะเป็น
ยังดิ้นอยู่นี่จ้าปลาบึกจ้าเอา มาจากอันสระหลังบ้านนี่ค่ะพี่น้อง
หมู่ร้อยหมู่ร้อยกว่าโลเนาะ
มันนั่นโอ้ยมันหลายปี
ก็สิ
อู้ตัวใหญ่อีหลี
ปลามันปลาแม่น้ำมัน
แม่นของไอ้
เอามันเลี้ยงง่ายอยู่
แม่น้ำโขงจั่งซี้
มันจะใช้เวลาโดน
อืม
เฉลี่ยแล้วปลามันนี่มันใหญ่ปีละ
จักปีวะ
ใส่เบ็ดเตะ
กิโล ผมใส่ด่าง
บ่ละจาง
ดัง
หลัก
ใส่ดัง อู้3 โลคือกัน
ส่ำเก่าเลย
3 โลเท่ากันอู้ตัวละ3 กิโลค่ะพี่น้อง
3 โล
กิโลเอา ตอนตอนแล้วสามซ้ำกัน
อ้วนด้วยตัวนี้
เดียวกันเลย
เออตัวนี้
อันนี้ 26
ปีละโล
เอออันนี้สองตัวนี้ตัว
26ก็ทั้งสองหาเป็น250นี่ตัวนี้จะน้อยก็มู
จ้ะ นี่เอาไปทางไหนที่นี่มีถุงใส่บ่ มีจะไปเอาเงินมาให้
ใส่ห้ามอยู่
ใส่ถุงปุ๋ย
นี่ดูก่อน
นะ
ไม่หน่อยลาบหมู
มีผสมแล้วมั้ง
เอาไปหลายนั่นเนาะ
ซอยซอยซอยเป็นตอนน่ะลาบ
เออ เอ้ยเห็นเขาเจ้าไปเฮ็ดเป็นอีหยังนะห่อเมียงนี่หยังก็
นี่อย่างนั้นไม่
แม่น
เฮ็ดแบบใดเนี่ยลาบแม่นบ่
แกงใส่หน่อไม้ส้มแกงกะทิก็แซ่บ
ว้ายแม่นเป็นตาแซ่บไปแกงให้หน่อไม้ส้ม
ระวังเงียงนะครับ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยตัวนี้2.5 โลจ้ะ
จับหางเลยจิ
<laughs>
จับหางมันมาดิ่นหางมัน
อ๋อปลาหมูเนี่ย
เออ
แต่ตัวใหญ่ดีกว่าบ่อยู่ดิ
โอ้
ขาวมันไม่เห็น
ครับ
หน่อยไปให้
เอาเบอร์ครับ
บ่บึกปลาบึกนะเออ
เอาเบิ้
มาเอา น้อยกว่าเนี่ย
เอาก็
เอาตัว
นายอยู่นี่เรียกเขาไปใส่
กำลังเบิ่งปลาอยู่เจ้า
เฮ็ดหนาขาวพอๆนายอยู่เลยนะ
เดี๋ยว เอ้ย
นายอยู่นี่นะเข้าไปไหนนะ
เดี๋ยวกำลังพอดีแม่ค่ะมาขายไข่มดแดงก็
ไอ้มดแดงมาเหรอ ผู้ใดมาขายไข่
จากผู้ใดผู้บ่รู้จัก พอดีกับเบิ่งปลาอันเอาปลาน้ำข้าวเจ้าอยู่นี่นะ
ค่ะ
กินทากินทา แต่แฟนเห็นเพิ่นจับได้เหรอดิเพิ่นจำได้
ไม่จำได้ปะ
จำได้หมู่บ้านบอกสู่เพิ่นฟังอยู่ว่าฉันไปวัดเห็นหมู่ว่าสิมาหามื้ออื่นโอ้ยเพิ่นว่าโอ้ยดีเพิ่นว่านะ
เวลาเมียเพิ่น
หมู่สิมาหาฉันมื้ออื่น
แฟนจะได้ไม่เหงา
เออแม่นแม่น
นี่
ปลาตัวใหญ่ๆเขาจะเอาขึ้นมาจากอันเนี่ยสระนี่นะคะพี่น้องเนี่ย สระหลังบ้านน่ะไอ้น้องสาวเนาะจ้ะกับสระ ญาติพี่น้องกันนั่นล่ะจ้ะนี่ สระนี่สระใหญ่ใหญ่เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยพูดนะ เขาเจ้าปล่อยปลาลงหลายหลายน้องสาวหลายนะจ้ะ แล้วนานี่เขาเจ้าก็สิอัน เนี่ย ลาก ปลาทุกปีทุกปีเขาเจ้าใส่ด่างลากค่ะพี่น้อง ก็คือเขาเจ้าสิบ่สูบน้ำออกเด้จ้ะนี่ใส่ด่างลากมันเขาเจ้ากำลังลงไปนะ เขาเจ้ากางด่างไว้ค่ะพี่น้อง บ้าน บางพื้นที่เขาเจ้าก็เอิ้นว่าใส่มองนี่เนาะใส่มอง เขาเจ้ากำลังใส่จ้ะพี่น้อง โอ้ยฝั่งพู้นเขาเจ้าก็งมบักหอยค่ะพู้น อันนี้บักหอย หอยขมนะจ้ะหอยขมหอยจูบ
สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนในเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า